ขอให้เธอนอนหลับฝันดี อ้าว ดีไหมล่ะ เออถ้านอนหลับฝันร้ายไม่ได้เรื่อง หลับฝันดีก็หมายความว่าเราคิดแต่สิ่งที่เป็น มงคลคิดแต่สิ่งที่เป็นกุศล อย่าให้มันมีอกุศลกรรมพาเราคิดที่ทำเป็นอกุศล คิดเราไปในทางที่มันทำให้เราไม่สามารถที่สงบใจเราไปได้ ขอให้บุญบารมีที่เธอสะสมมานี่แหละ จงเป็นตบะแก่กล้าพยายามที่จะทำให้จิตของเธออยู่ในอำนาจแต่กุศลตลอดเวลา จะนั่งเดินยืนนอนอยู่ที่ไหนก็มีแต่กุศลคอยคุ้มครองจิตใจของเธอเสมอ ไม่ว่าตาของเธอจะเห็นอะไรหูของเธอจะได้ยินอะไรจิตของเธอก็บังเกิดเป็นกุศลเสมอ คือไม่ได้เป็นอกุศล ขออานุภาพของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ท่านพ่อท่านแม่ครูบาอาจารย์พรหมและเทวดาทั้งหลายได้โปรดดลจิตดลใจ ให้บังเกิดเป็นผลตามแรงสัจจิยาธิฐานของข้าพเจ้า ขอให้เธอทุกคนจงสามารถรอดพ้นจากสิ่งที่เป็นอกุศลทั้งปวง ไม่ว่าจะนั่งอยู่เดินอยู่นอนอยู่หรือกระทำสิ่งใดอยู่ก็ดี ขอให้สิ่งเหล่านี้จงบันดาลแต่สิ่งที่เกิดเป็นมงคลต่อเธอตลอดเวลา และเมื่อใดที่เกิดจิตที่เป็นกุศลขอลาภสักการะทั้งหลายจงหลั่งไหลมาสู่เธอไม่ขาดสายความปรารถนาสิ่งใดเมื่อเป็นไปตามที่เห็นควรว่าจะพึงเกิดขึ้นเหมาะสมกับเธอขอให้สิ่งนั้นจงบังเกิดขึ้นโดยพลันทันทีเสมอ จนกว่าเท้าของเธอจะก้าวถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ